หมู พงษ์เทพ กระโดนชำนาญนักร้องเพื่อชีวิตขอระบายผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวครับหลังเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในช่วงวันที่กำหนดโดยน้าหมูได้เขียนระบายความในใจไว้บางส่วนว่าไวรัสในบ้านเราน่ากลัวมากวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันที่หลายคนเฝ้ารอเพราะจะมีวัคซีนมาให้ได้ฉีดเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ผมรีบโทรถามเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาที่ผมลงชื่อไว้ว่าจะไปฉีดตามกำหนดหรือไม่เพราะว่าผมเป็นคนกลุ่มเสี่ยงคือมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีมีโรคประจำตัวเป็นกลุ่มโรคที่เข้าข่ายต้องรีบฉีด
คำตอบคือน้ำหมูนั้นยังไม่ได้ฉีดตามวันเวลาที่กำหนดไว้นะคะคือ เจ็ดถึงสิบ มิถุนายนนี้ที่กำหนดเอาไว้หลายวันเนี่ยเพราะคาดว่าจะได้วัคซีนตามที่กำหนดเนื่องจากโรงพยาบาลปากช่องนานาได้รับวัคซีนแค่ หนึ่งพันแปดร้อย โดสค่ะน้าหมูเนี่ยก็เป็นคนคิวที่ได้รับคิว สามพัน กว่าๆนะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ